กาบสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเน้องน้องทุกท่านครับกับผมสอแสแบ่งแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอรุณยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยแหะครับท่านสาหรับเหรียญสิบาทเหรียญนี้นะครับท่านอมได้มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย เราบันทนเขาว่าเหรียญนี้เป็นปีปศอะไรจำนวนการติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สะัญครับเหรียญที่ผ่านกันใช้น้ำตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้เป็นอร์เศียรใหญ่นะครับเนี่ยถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเราก็ยังพอมีให้หาจิบอยู่ในทุววันนี้นะครับวาทาดีด้วยนะครับเนี่ยเราดูลักษณะของเหรียญรับเป็นเล่มแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโพนี้กิอยู่ด้านนอกับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านใน มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองโอ้โหสุดยอดครับคมชัดเดียวมากเลยครับท่านมีรอยเดือดสึกร้อนี้ิด้หน่อยครับรายบล็อบเบียก็มีครับแต่ไม่มากอะไรครับดูสิครับเนี่ยโอ้โหเก่งมากเลยครับแบบนี้ครับหายากมากครับที่เจอแบบนี้ได้ง่ายครับท่านไม่ธรรมดาเลยครับที่เจอแบบนี้ครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับประเทศไทยครับอักษรบิลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างประมาณยี่สหนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิวเนี่ยสำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศ .2554 ครับท่าน โอ้โหติดอยู่หนึ่งในสิบบรรด์ที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าห้าสี่นี่นะครับท่านโอ้โหสุดยอดเลยครับท่านกูจะหาเจอได้นี่ครับเหรียญน,นี้คือไม่ธรรมดาเลยนะครับกว่าจะเจอได้เนี่ยอยู่ที่อันดับที่เก้าซะด้วยสิครับเนี่ยอันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากนะครับส่วนตรงกลางคือพระปางาวัดเดุนละวารามตำลงมาอีกนี่คือานานไม้หนังชาวพยาได้ละสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรียญนะครับ สำหรับปีปศสอง4ันห้า้อยห้าสิบี่นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ย6ิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอยเดี๋ยวดูค้่มือแป๊บหนึ่งครับท่านขอโทุทีนะครับมันอยู่ไกลเกินไปครับมองไม่ค่อยชัดจำนวนการผลิตอยู่ที่สมล้านเหรียญผลิตพอดีครับท่านสามล้านเหรียญผลิตพอดีเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสี่ปีนี้ครับท่านในระดับยูซนสีนคอยอยู่ที่2 5 0ร้ยห้าสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญลนะสามสี่สิบถึงห้าสิบบาทเลยนะครับ